เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิม แปดโมงเช้าสี่สิบห้านาทีเช้าวันศุกร์นี้เป็นยังไงลูกเราทำงานดีไหมแม่
โอ้ยดีมาก
เอ อนี่รายการพ่อแม่ลูกนะเนี่ยเออ
โอ้ย เจ็บปวด
พ่อพ่อแม่และเด็กเออ
ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราปิดโหวตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดรวมถึงอีกสี่คนที่ได้เข้าร่วมแคมเปญ New You นะครับกับ โพรสลิม และ ช็อกโกเชฟ ซีซั่นที่สอง จะเป็นใครต้องบอกว่าไปตามลุ้นกันได้ที่ช่องทางที่จะขึ้นอยู่นี้นะครับนะฮะใต้จอซึ่งช่วงบ่ายของวันนี้ครับน่าจะได้รู้กันแล้วแหละฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะคะ คุณผู้ชมจะได้รู้จักกับตัวตนของผู้เข้าร่วมแคมเปญ New You กับ โพรสลิม แล้วก็ ช็อกโกเชฟ Season สอง นะคะ ว่าแต่ละคนนั้นจะเป็นใครมาจากไหนเนี่ยรู้กันแน่นอนต้องติดตามนะคะ ตลอดทั้งสัปดาห์
นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวนะผู้เข้าร่วมแคมเปญทั้งห้าคนรวมทั้งกิจกรรมต่างๆที่ผู้เข้าร่วมแคมเปญได้ทำในแต่ละวันสามารถเข้าไปดูได้ตาม
ค่ะ
Facebook
Facebook ค่ะที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ